ทำอะไรอ่ะ
ทอดไข่เจียวให้พี่บอยครับ
จริงเหรอ ป๊าดฝีมือการเจียวไข่ของพระเอกนะคะทุกคน จะรอดหรือจะร่วงอุ้ย
เฮ้ยไข่ไข่อะไรเนี่ยอันเนี้ย
ไข่เป็ด
ได้ ครับ
สวัสดีค่ะลูกไกลไหมอ่ะน้องพี โอ้ พี่เนอร์พี่เนอร์ลองขับรถต้องจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน คุณก็จะกลับอ่างทองเหรอ แหม
ใส่เกลือไม่ได้ก่อน
กรอบ
เตรียมเตรียมกะหรี่อ่ะ
พี่บอยเตรียมจะเร็วเดี๋ยวเติมเองเติมเอง
ปรุงก่อนปรุงก่อนปะ
เดี๋ยวเติมเทคนิคผมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวบอกว่าการแบบว่าการคำนวณเนี่ยเอาช้อนมาจะบอก
ครับบอส
เพราะว่าพี่เป็นผู้
ไม่มันเป็นเทคนิคผม
ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเจียวไข่
มันเป็นเทคนิคผมว่า
โอเคอ่ะอ่ะ
ชูรสโอ้โหชูรสห่อบานเลย
มาพี่ผมทำให้
อันนี้ชูรส
น้อยไป
เดี๋ยวมีเทคนิคอยู่อยู่พี่บอยเพิ่งผมรู้เอง
โอ้โหชูรสช้อนหนึ่งเอาใส่อีก
พอพอ เดี๋ยวไปเลย
อุ้ยเอาน้ำปลาอีกปะเอาน้ำปลาอีกอ่ะ
เอามะนาวมะนาวมะนาว
มะนาวไม่มี
เอามาทำไมมะนาวไม่เอา
มะนาวไม่มี
มันเป็นเทคนิคผมอะครับ
มันไม่แซ่บ
อ๋อจะทำให้กลัว
อ๋อจะทำให้ฟู
ไม่ได้หรอ
มันไม่นัวเอาเอาน้ำปลาใส่อีกเชื่อฉัน
อ่ะอย่าแต่งหลายครับ
<laughs> แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ
มะนาวอ่ะ ใส่สลัดแทนให้มะนาว
โอ้
มามามา
โอ้โห เชฟกระทะไหมนี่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  สรุปพี่ยังไงเอาดี
ได้
เอาหน่อยเดียวนะมะนาวอ่ะ
กูวิ่งไม่ทันนะ
นี่มันพี่บอยเชฟกระทะไหม สรุปไม่จริงเลยบอย
ระวังผมหน้าผากหายนะ
หรือว่าน้ำมัน
อ่าใช่ใช่โอ้ยโอ้ย
ข้าวบ่อย ใช่ปะ
ตอนไรหรือเปล่า
เอาดูใหม่เอาใหม่
บอยน้ำมันนี่
ทำไม่ได้เลย
ไหนอะ น้ำมันนี่
ไม่เดียวเอาใหม่เลย
น้ำมันอยู่นี่ไง
ทำไมจะบอยยุ่งนั้นกระเด็นไปแล้วนะ
อย่าใส่เยอะนะ
พอพอแล้ว
เจียวไข่ทั้งสองคนเลยครับทุกคน พี่บอยอย่าใส่เยอะพ่อพ่ออุ้ยมันเยอะไป
โอ้โหพี่
สามฟอง
โอเคได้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 
อุ้ย อุ้ยทุเรศมันเยอะมาก
สามฟองบอส
พี่ว่าชิมมันได้ปะ
ไม่ชิมต้องชิมก่อน
มันไม่นัวเชื่อฉันต้องใส่อีก
อย่าอย่าอย่าล้างเดี๋ยวมันเค็ม
มันไม่เค็ม
เดี๋ยวก็ผัดไข่ทำไม
ฮะ
เห็นตะหลิวยัง
สูตรไหนเนี่ย
ยังไงตะหลิวใต้ถ่านเนี่ย ที่หม้อเนี่ยนั่นนั่นนั่นที่หม้อเนี่ยถ่านเปิดดิ
ทุกคนดู โอเคโอเคฮะ สูตรใครสูตรมันเหรอวะ อยู่ที่บ้านเพื่อนไม่ได้ดอก โอ้โห
โอ้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดกระทะ
ถ่ายคลิป
ทำเลยทำเลย
ไม่ใส่กระเทียมกระเทียมอะไรเลยใช่ไหม
ดึง
อื
อยู่แล้วเดี๋ยวทำเองทำเองโอ้โหอย่าขัดเชฟอย่าขัดเชฟตาข้าวต้มเก่า
ม เหรอ
โอ้ติดปลาร้าเลยเนี่ย น้ำมันเยอะไป
ไม่เยอะ น้ำมันเยอะดี ไม่ได้ฟู ปลาร้า แย่
คือแบบไม่เป็นแต่ก็อยากแบบอยากโชว์ว่าเป็นน่ะ
ได้ทำได้อยู่
ระวังไหมนะ ระวังไหม
กินแบบไข่ไอ้นี่ไปเลย
ไม่
ไม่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 ยัง
เฮ้ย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 
ทำอย่างเงี้ย ไม่ เออ
ได้เลย
ไม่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 หรอกไม่ไม่หรอกจับกระทะแล้วก็วนๆอย่างเงี้ย
อ่ามาเลยมาเลย ใจอยู่ใจ
อย่าเอามันก็แตกดิ
เอาเป็นไข่ดิไข่
ไข่คั่วคั่วไข่ อ่ะได้ละโอ้โห นิดนึง ถู เอออ่ะอ่ะโอเค
แต่มันอมน้ำมันไปนะ
ก็บอกว่าน้ำมันมันเยอะ
พอแล้วแล้ว ไม่เดี๋ยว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 รีดน้ำมันออก โอเค
ถูกยังอ่ะ
สุกแล้วโอ้โห
พี่บอยรู้สึกเป็นอะไรนี่เป็นอะไร พี่บอยเป็นอะไรฮะ โอ้ อ่ะเอาพูดบนละ เลยเป็น อย่าเพิ่งเอาน้ำมันให้มันเสด็จก่อน
เข้าใจเข้าใจนี่ลองมัน เฮ้ย
โอ๊ย พี่บอยเป็นอะไรเนี่ย วิ่งเป็นหนูเลย ก็เลยสีฟงก็เลยสีฟงเสียตากัน
แต่
โยนให้มา
แต่แต่แต่
เออเทเลยไม่ต้องเอานั้นตัก
ไม่มันเป็นเทคนิคอยู
โอ่้ย จะมาเทคนิคอะไรล่ะ
ปูจะ
ไหน อ่ะอ่ะถือหน่อยดิถือหน่อยเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ ไข่เจียวพระเอกหนึ่งสองสาม
ชิมด้วย แล้วแล้วเท
โอเคอ่ะ ชิมชิมชิม
พี่มันจะอร่อยแบบเค็มๆ
แป๊บหนึ่ง
มันไม่เค็มหรอกดูแล้วมันไม่เค็ม
อร่อยต้องริมริม
อืมเอาดีๆพี่
อร่อย
ยังไม่คืนเลย อันนี้พูดเอาใจกันปะ
บอสบอสร้อนนะ บอสร้อน
นะขอชิม
วันนี้เพื่อนเพื่อน
อุ้ยต้องให้มันต้องเป่าก่อนดิ
อ่ะ
ป่าตั้งแต่กูยัดจมูก
เอาความจริงบอส
อ่ะ
อืม
เอาความจริง
ขอร้องครับไม่ไม่มันไม่เจียวนาน
แค่บอกว่ามันถามว่ามันได้ไหมมันได้แต่มันต้องกินกับน้ำพริกน้ำปลา
ใช่
คือบอกแล้วว่าใส่อีกเชื่อฉัน จำไว้นะว่าเวลาไข่เจียวอ่ะ
ไม่อร่อยถ้าถ้าถ้าเป็นรสชาตินี้อร่อย
อร่อยคือก็ธรรมดาแต่ว่าแบบว่าถ้าคนแบบว่า
ธรรมดาแต่พิเศษนะ
พิเศษจริงเพราะว่าผงชูรสช้อนหนึ่ง
ใช่เนี่ย ลุกไม่ได้เลยเดี๋ยวคนล่วง
แต่ก็อร่อยถ้ากินกับพริกน้ำปลา
อร่อยนะ
ครับผม
ก็แบบเป็นรสชาติที่แบบว่า กลางๆ แต่แพ้น่ะถ้าไข่เจียวใช่ไหมถ้าสามฟองจะใส่น้ำปลา สามช้อนแต่ไม่ใช่ช้อนแบบเต็มนะ
ไม่ เจียวได้แต่จะกินคนเดียวเพราะไม่กล้าคนอื่นกินไม่มั่นใจแต่มันมันจะจืดๆหน่อย
แต่ก็อร่อยอร่อยที่สุดเลยเป็นไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะทุกคน ไข่
โอเค
ให้เจอให้สบายใจ
มาโมโห
<laughs>